ธนดลมาแล้วมากับเสื้อแดงจ้าทุกคน เมื่อวานนี้ปายเพิ่งใส่เสื้อแดงเนาะเมื่อวานนี้สิที่น้องปายใส่เสื้อแดงวันนี้ธนดลค่ะวันนี้คอนเดียวนุกอ่ะทุกคนถามว่าหน้างานเยอะไหมเยอะนะผมว่าถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ stream live ก็ถือว่าเยอะคอนเดียวอ่ะ นางหล่อมากสองแสบเนี้ย เขาใส่สีสดๆเขาจะออร่ามากทุกคนเพราะเขาขาวอะค่ะ มันจะพุ่งเลยผิวเขาขาวโดยเฉพาะไปโอดิโอนะน้องจะขาวอมชมพู คือแบบ ใส่สีสดมาเนี่ยแบบ ออร่ามาก ธนดลเขาหล่อเนาะ ไม่ต้องอะไรมากเลยแต่วันนี้น้องเซ็ตผมคนโก้น้องเซ็ตผม สนุกมากเหมือนเดิมทุกคนสนุกเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วง
One, two, 1, 2, 3, 4.
วัยรุ่นเอ้ยส่งเสียงหน่อยจ้า อย่าลืมนะครับสมาชิกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่ยอมยกพระนางมาสีให้พระเฒ่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเอา มาบัดนี้ชีกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพรามเท่ามาของพระนางมัทสีด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้พรามตามโข ฟ้าดังลังสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างไปวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบันพระชาดูช่วยกันมา เอาฮานี่สิกล่าวถึงตอนที่สองเขาเป็นทรงบ่คือก็เอาตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่าเลยจืดตาจึงไว้สักหัวมันน้ำตาลังเม็ดไหลถึงสองแก้มเหลือใจแห้งที่แยงเอาเจ้าไปคือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเหตุใจเพียบ่ได้เด้อว้ายคอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่ยอมยกพระนางมาสีให้พระเฒ่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเอาบ่ไม่ไปมาพรากเจ้าจากไอไม่ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้ายันนี้จากกันโอฮะโอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอฮะโอฮะโอโอโอ บัดนี้ ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิเถื่อเขาแย่งเอาตัวนออกบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพมันเก่ายังก่อสาวบัดนี้กอดขวดเราต้องนอนให้ ใส่แต่หมอนหากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเมาหักปานใดต้องอดเอาต้องลืมเจ้าคิดว่า แต่ว่าโตของเขานั้นมันก็แค่คนบาปหนาลืมบ่ได้ดอกลาทางอาย เหมือนมันเจอ โซโล่ นุกธนดรายงานตัวจ้า Let's go ช่วยกัน คอยบ่แม่นพระเวสสันดร
ยกพนันมาซีในรอบคำก็ไม่เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าก็ไม่เป็นพระเจ้าจากอายไม่ได้ดอก
บ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่างนี้จากกันโอฮะโอฮะโอฮะโอโอโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ